เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีการประชุมที่กระทรวงแรงงาน เรื่องของการปรับเพดานค่าจ้างขั้นต่ำและขั้นสูงของสำนักงานประกันสังคม ตามร่างกฎกระทรวงกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำและขั้นสูงสำหรับเพดานประกันสังคมเพื่อใช้ในการคำนวณเงินสมทบกองทุนประกันสังคม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube เอส อาร์ Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ซึ่งการปรับเพดานเงินประกันสังคมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการปรับปรุงเพดานค่าจ้างขั้นต่ำและขั้นสูง เพื่อใช้เป็นฐานในการคำนวณสมทบเงินกองทุนประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม อัตราใหม่ ยังไม่ได้พูดคุยถึงนะครับมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ซึ่งกองทุนประกันสังคมจัดขึ้นมาเพื่อเป็นกองทุนในการใช้จ่ายสำหรับผู้ประกันตนที่ได้รับผลประโยชน์ทดแทนตามพระราชบัญญัติประกันสังคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งเป็นเวลา สามสิบสี่ ปีผ่านมาแล้ว ที่กองทุนประกันสังคมอยู่เคียงข้างผู้ประกันตน เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลคุณภาพชีวิตของผู้ประกันตน ดังตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจน คือสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ ในปัจจุบันมีผู้ได้รับเงินบำนาญชราภาพจากสำนักงานประกันสังคมจำนวนทั้งหมดนะครับ เท่ากับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน ซึ่งเป็นผู้ประกันตนที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพตลอดชีวิต ทั้งนี้การจัดเก็บเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ได้กำหนดเพดานค่าจ้างขั้นสูง ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไว้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และไม่เคยมีการแก้ไขจนถึงปัจจุบัน เป็นระยะเวลา สามสิบสี่ ปีล่วงเลยมาแล้ว จึงเป็นที่มาของการปรับขึ้นในครั้งนี้ ซึ่งลำดับต่อไปจะประกาศกฎกระทรวง ถึงจะมีผลบังคับใช้ทันที และคาดว่าน่าจะมีผลบังคับใช้ตามประกาศร่างกระทรวง หนึ่ง มกราคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป ซึ่งแน่นอนครับ ในกรณีที่มีการปรับขึ้นนะครับ ค่าแรงเพดานขั้นต่ำของสำนักงานประกันสังคม แน่นอนประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเงินทดแทนการขาดรายได้ กรณีคลอดบุตรนะครับ และที่สำคัญกรณีชราภาพนั่นเอง เห็นชัดเจน เงินบำนาญชราภาพจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งปัจจุบันขั้นต่ำเงินบำนาญชราภาพจะได้รับเดือนละ สามพัน บาท หากมีเงินเดือนเกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่หากมีการปรับเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เงินบำนาญชราภาพขั้นต่ำรายเดือนก็จะเพิ่มเป็นเดือนละ สามพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าหากมีการปรับเป็น สองหมื่น บาทนะครับ ตามเพดานค่าจ้างประกันสังคมเงินบำนาญชราภาพขั้นต่ำที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะได้รับก็จะเท่ากับเดือนละ สี่พัน บาท และหากปรับเพดานสูงสุดเป็น สองพันสามร้อย บาท เงินบำนาญชราภาพขั้นต่ำก็จะเท่ากับ สี่พันหกร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่หากผู้ประกันตนส่งครบ สามสิบ ปี มีเงินเดือนเกิน สองหมื่นสามพัน บาท เงินบำนาญชราภาพรายเดือนจะเท่ากับ เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนเลยทีเดียว มีเงินบำนาญต่อเดือนทุกๆเดือน เมื่อเกษียณอายุ เมื่ออยู่ตัวคนเดียว หรือไม่มีลูกหลานคอยเลี้ยงดู ก็ถือว่าน่าจะอยู่ได้หากไม่มีหนี้สินนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ถามกันเข้ามา หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หากท่านกดติดตามกด Subscribe ท่านจะได้รับชมคลิปของช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ย้อนหลังทุกๆคลิปเลย กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณครับ สวัสดีครับ